สวัสดี FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม ก็ขึ้นมากรีดยางกันนะครับผม พ่อๆ แม่ๆ FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม บรรยากาศอยู่ไร่อยู่สวนยางนะครับผม พ่อๆ แม่ๆ FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่เข้ามาอยู่ด้วยกัน ที่เข้ามาติดตามคลิป ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม บรรยากาศอยู่สวนยางนะครับ กรีดยางเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับผม กินข้าวกินน้ำ รอพักผ่อนหย่อนน้ำก่อนกันนะครับผม พ่อๆ แม่ๆ FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ วันนี้มาติดตามคลิป ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ บรรยากาศอยู่สวนยางกันนะครับผม พ่อๆ แม่ๆ FC ทางบ้านน่ารักทุกคนนะครับผม ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ วันนี้มาติดตามคลิปนี้ที่มากดไลค์ ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม พ่อๆ แม่ๆ FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่เข้ามาอยู่ด้วยกัน ที่เข้ามาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม พ่อๆ แม่ๆ FC ทางบ้านน่ารักท่านทุกคนนะครับ ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ บรรยากาศอยู่สวนยางนะครับ กรีดยางเสร็จเรียบร้อยเลยนะ นี่บรรยากาศก้อนยางเรานะครับผม กะอยู่ไร่อยู่สวนนะครับ น้ำยางก็ออกดีตั้งนานนะครับผม พ่อๆ แม่ๆ FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ที่มาอยู่ด้วยกัน ที่มาติดตามคลิปนี้ ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม เข้ามาดูไลฟ์สดช่องโจ้สายลุยด้วยครับผม ฝากพ่อๆ แม่ๆ FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ด้วยกัน ที่มาติดตามคลิปนี้ ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะขออนุญาตกินข้าวกินน้ำกันนะครับผม พ่อๆ แม่ๆ FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่ด้วยกัน ที่มาติดตามคลิปนี้ ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยครับผม ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับ ช่วยเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับผม นะครับผม บรรยากาศกันนะครับผม เป็นคลิปสั้นๆ นะครับผม ขอมาจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผม กดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ